มีภาพมาฝากสาวเตยนักวอลเลย์บอลกับชุดว่ายน้ำ สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารมาฝากกันอีกแล้วค่ะ เตย นักวอลเลย์บอลสาวไทยกับชุดว่ายน้ำสวยสดใส โดยสาวเตยหัทยาได้เดินทางไปทริปพักผ่อนในชุดว่ายน้ำลุคสดใสมาฝากแฟนๆ งานนี้บรรดาเพื่อนๆในวงการต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ สำหรับสาวเตยหัทยาบำรุงสุข เล่นตำแหน่ง เอ็ม บี หรือบอลเร็ว ฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นให้กับ Toyota Auto Body Quincy สโมสรในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเตยหัทยาบำรุงสุข หันมาสนใจกีฬาวอลเลย์บอลเนื่องจากมีโรคประจำตัวคือโรคหอบ ก่อนที่เธอจะหันมาเล่นวอลเลย์ได้สักพัก อาการป่วยก็หายไป เธอได้ถูกเรียกตัวเข้าสู่เยาวชนทีมชาติด้วยอายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น ก่อนเข้าสู่ชุดใหญ่ในศึกชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันสิบห้า และขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมชาติชุดปัจจุบัน วันนี้เราก็มีภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆและบรรดาแฟนคลับของสาวเตยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ